ห้องสมุดในบ้านของคุณย่า เวลาประมาณหนึ่งทุ่ม พิมพ์จะมาเดินเล่นหลังจากที่รับประทานอาหารเย็นเสร็จแล้ว เธอมักจะมาเดินเล่นที่ห้องสมุดแห่งนี้ บ้านของเธอติดกับบ้านเรือนไทยของคุณย่า พิมพ์กำลังหาหนังสือเพื่อหาข้อมูลบางอย่างในการทำงานของเธอ เธอกำลังจะเป็นอาจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เดือนหน้านี้แล้วสินะ ที่ทางมหาวิทยาลัยจะเรียกเธอไปทำงาน ที่หน้าที่หน้าต่างห้องสมุด วันนี้มีดาวเรียงกันสวยจังเลย ขณะที่พิมพ์กำลังหาหนังสืออยู่นั้น เธอก็เหลือบไปเห็นหนังสือชั้นบนสุดกำลังจะหล่นลงมา เธอจึงยื่นมือหวังจะจับไว้ แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เธอล้มลงไปและสลบไปโดยไม่รู้ตัว พิมพ์รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาด้วยความสับสน ร่างกายเบาหวิว ราวกับลอยอยู่บนก้อนเมฆ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าทำให้พิมพ์ตาค้างไปชั่วขณะ เธอพบว่าตัวเองอยู่ในห้องที่ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์โบราณ เสื้อผ้าที่ผู้คนสวมใส่ก็ดูแปลกตาไปหมด พิมพ์รีบวิ่งไปที่กระจกบานใหญ่ และร้องออกมาด้วยความตกใจ เมื่อเห็นภาพสะท้อนของตัวเองอยู่ในบ้านเรือนไทยหลังใหญ่ ซึ่งไม่ใช่บ้านของคุณย่าแน่นอน นี่ฉันอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย พิมพ์พูดพิมพ์พูดกับตัวเองอย่างงงงวย เสียงประตูเปิดออก ทำให้พิมพ์หันไปมองตามเสียง พบหญิงสูงวัยคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้อง หญิงสูงวัยผู้นี้มีใบหน้าที่ใจดีและรอยยิ้มที่อ่อนโยน หล่อนตื่นแล้วหรือ หญิงสูงวัยกล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล คุณ คุณเป็นใครคะ พิมพ์ถามด้วยความกลัวปนสงสัย ฉันชื่อแม่นมจันจ้า หล่อนล่ะเป็นใครมาจากไหนกันเล่า แม่นมถามกับพิมพ์ แล้วพิมพ์ก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้แม่นมฟัง แต่แม่นมก็ดูไม่เข้าใจสิ่งที่พิมพ์พูดสักเท่าไหร่ แม่นมจึงพาพิมพ์ไปพบกับเจ้าของบ้านนี้ ท่านเป็นเจ้า ท่านชื่อเจ้าพญาเดช และคุณหญิงวันเพ็ญ เมื่อพิมพ์ได้พบกับเจ้าของบ้าน ท่านก็ตกใจไม่น้อยที่เห็นเด็กสาวหน้าตาแปลกประหลาด และใส่ชุดแปลกประหลาดปรากฏตัวขึ้นในบ้าน พวกท่านพยายามสอบถามพิมพ์อย่างละเอียด แต่พิมพ์ก็ไม่สามารถตอบคำถามได้อย่างชัดเจน พิมพ์วิ่งลงมาจากบ้านเรือนไทย มากบมาพบกับบรรยากาศที่แปลกตา ต้นไม้ใบหญ้าดูเขียวขจี แต่ก็แปลกตาไปจากที่เธอเคยเห็น เธอเดินสเปะสปะอยู่ในสวน ณ ห้องรับแขกของวัง คุณหลวงวิสรุตกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ ก็ได้ยินเสียงคนวิ่งวุ่นวาย เกิดอะไรขึ้น คุณหลวงถามคนรับใช้ มีคนเข้ามาเป็นหญิงแปลกหน้าวิ่งเข้ามาในวังครับคุณหลวง คุณหลวงขมวดคิ้วด้วยความสงสัย ก่อนจะลุกขึ้นเดินตามคนรับใช้ไปยังสวน พิมพ์วิ่งหนีคนรับใช้มาจนถึงสระบัว เธอสะดุดล้มลงไปในน้ำ คุณหลวงคุณหลวงเห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วย หล่อนเป็นใคร มาที่นี่ได้อย่างไร คุณหลวงถามด้วยความสงสัย พิมพ์ลุกขึ้นจากน้ำแล้วมองคุณหลวงด้วยความตกใจ ฉันเออ ฉันหลงทางค่ะ ณ ห้องโถงกลางเรือนใหญ่ เจ้าเป็นใคร มาที่นี่ได้อย่างไร คุณแม่ของคุณหลวงถาม ฉัน เออ ฉันหลงทางค่ะ พิมพ์ตอบคำถามนี้อีกครั้ง เจ้าอย่าเพิ่งตกใจไปเลย เราจะช่วยหล่อนหาคำตอบให้เอง คุณแม่ของคุณหลวงพูด ปลอบโยน พิมพ์รู้สึกโล่งใจเล็กน้อย ที่พบกับที่พบกับคนใจดี เธอตัดสินใจที่จะอาศัยอยู่กับครอบครัวของคุณหลวงไปก่อน จนกว่าจะหาทางกลับไปยังโลกของเธอได้ พิมพ์ถูกพาตัวไปยังห้องพักที่เตรียมไว้ให้ เธอเฝ้ามองดวงจันทร์ที่ส่องแสงลงมาบนสระบัว ด้วยความรู้สึกเหงาและคิดถึงบ้าน